สวัสดีครับวันนี้ Top Solar Cell Ayutthaya นะครับ นะฮะวันนี้ก็ จะมาส่งงานนะครับรถฟุ้ดทรัึคนะครับเพื่อนำไปขายของนะครับ ก็วันนี้ติดตั้งเสร็จนะครับตั้งแต่เช้านะครับ โดยประมาณเวลาตอนนี้นะครับบ่ายสี่โมงนะครับตอนนี้ฟ้าฝนนะครับ ไม่เป็นใจในการรีวิวนะครับ เนาะแต่นะครับ <coughs> เราจะรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ภายในรถมีอะไรบ้างนะครับ นะฮะ นะฮะ ก็ตอนนี้นะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ การติดตั้งนะครับนะฮะ รถลูกค้ามาเป็น รถฟุ้ดทรัึคแบบนี้เลยนะครับรถฟุ้ดทรัึค นะครับที่เป็นอุปกรณ์มีหลอดไฟอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับลูกค้าต้องการที่จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นะตัวนี้เป็นงาน ดีไซน์ของทาง Top Solar Cell Ayutthaya นะครับเพื่อจะมานะครับเพื่อจะมา ติดตั้งเป็นชุดนอนนานะครับ ขายของบนรถฟุ้ดทรัึคนะครับแล้วก็เป็นงาน camping van นะครับนะฮะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับมาสอบถามนะครับมา ถามโหลดนะครับนะฮะเซตนี้นะครับลูกค้าก็จะได้นะครับนะฮะ แบตเตอรี่นะครับเจลนะครับ ขนาดร้อยแอมป์นะครับ แบตเตอรี่เจลขนาดร้อยแอมป์จำนวนสองลูกนะครับนะฮะ นะการติดตั้งนะครับ สายไฟ ดี ซี นะครับเป็นสายไฟแบตเตอรี่ของแท้นะครับนะฮะเสร็จแล้วนะครับชุดข้างในเนี่ยครับเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อ่า หนึ่งพัน วัตต์นะครับ อ่า ยี่สิบสี่โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ นะฮะ แล้วก็ได้ charger ขนาดยี่สิบแอมป์นะครับได้ charger ขนาดยี่สิบแอมป์นะครับ เอ ที เอส สลับเร็วนะครับแล้วก็ เบรกเกอร์นะครับของ อ่าแผงของ เอ ซี ดี ซี นะครับครบหมดนะครับหน้าจอ อ่าอินเวอร์เตอร์ก็โชว์สถานะหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับนะฮะโชว์สถานะแบตเตอรี่นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนะฮะมีมีอ่าปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์หน้า หน้าตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ อ่าของลูกค้าผมก็ต่อเป็น อ่าทาง อ่าเข้ามาในร่วมของการใช้ของลูกค้าได้เลยนะครับอ่าจุดชุดเปิดปิดไฟก็อยู่นี่เลยนะครับ นะฮะก็เบรกเกอร์ตัดระบบทั้งทั้งรถก็อยู่นี่นะครับนะฮะนี่นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราจะมา test นะครับเราจะมา test ก็คือนะฮะตอนนี้ผมเปิดพัดลมนะครับ นะฮะหนึ่งตัวนะครับเปิดพัดลมหนึ่งตัวนะครับนะฮะแล้วก็มีหลอดไฟสามหลอดหนึ่งหลอดนะครับ สองหลอดบนนะครับ สามหลอดด้านขวามือนะครับนะฮะสถานะการกินไฟนะครับดูนะครับ ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะโชว์สถานะการชาร์จได้นะครับแต่ว่า ในตัว charger ก็โชว์สถานะที่แผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่มีแดดเลยนะครับที่ไม่มีแดดนะครับ ที่ไม่มีแดดนะฮะก็ยังโชว์สถานะกระพริบว่าชาร์จแบตได้นะครับอ่าเพราะเราเป็นแผงขนาดห้าร้อยห้าสิบวัตต์เป็นแผง half cell นะครับนะฮะเป็นแผง half cell นะครับ อ่าเดี๋ยว ตอนนี้ผมจะ test นะครับก็คือนะฮะ ตัวนี้ เป็นกาน้ำร้อนนะครับ เป็นกาน้ำร้อนอ่า ตัวนี้น่าจะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ได้เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ การชาร์จนะครับยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับตัวนี้โชว์สถานะเลยแปดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นะฮะลักษณะการใช้งานนะครับหากลูกค้าเอาไปใช้ก็ต้องใช้ทีละอย่างนะครับอ่านะครับสองอย่างนี้ใช้รวมกันเกินพันวัตต์นะครับเกินพันวัตต์ระบบเราจะตัดทันทีนะครับเดี๋ยวเราจะโชว์ระบบการตัดให้ดูนะครับตอนนี้จะโชว์ทีละหนึ่งตัวนะครับนะฮะว่ามีการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราโชว์จากอ่าการน้ำร้อนการน้ำร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะเทน้ำใหม่ๆเลยนะครับเพื่อจะให้รู้ว่าใช้งานได้จริงๆนะครับอินเวอร์เตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงนะครับนะครับจะอึดจะทนหน่อยนะครับ อ่านี่เราเทเราเทน้ำนะครับ เทน้ำนะครับเสียบอ่า นะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีปลั๊กไฟใดๆเลยนะครับเป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์และก็แบตเตอรี่นะครับ เป็นไฟแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ผมเสียบหน้าจอเลยนะครับเสียบตรงหน้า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 อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ นะฮะ <coughs> พอเสียบปั๊บนะครับ นี่ครับ อ่า อ่าเครื่องทำน้ำร้อนนะครับเขาก็จะโชว์สถานะไฟอยู่ที่หน้าตัวเครื่องเขานะครับว่าทำงานแล้วนะครับการกินไฟนะครับก็อยู่ที่ อ่า สามจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ สามจุดหนึ่ง แอมป์คูณสองร้อยยี่สิบสามโวลต์ได้เลยนะครับ นะครับเขาก็จะตกโดยประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย วัตต์นะครับ เจ็ดถึงแปดร้อย วัตต์ก็ยังสามารถใช้งานได้เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ของเราเป็นอินเวอร์เตอร์ หม้อแปลงแท้นะครับอ่า กำลังขีดจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับนะฮะ นะครับการดึงลักษณะแบตเตอรี่นะครับเมื่อกี้ก็โชว์สถานะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาตอนนี้เขาดึงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการกินไฟของ อ่า แบตเตอรี่กันนะครับว่าเขากินนะครับตอนนี้เขาโชว์สถานะอยู่ที่สามแอมป์นะครับแต่เขาดึงแบตเตอรี่ออกไปนะครับ นะฮะ ยี่สิบสามจุดห้า แอมป์นะครับนะฮะเขาดึงนะครับเพื่อจะทำความร้อนให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีเปิดพัดลมไปคู่กันนะครับแล้วก็มีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับจำนวนสามหลอดนะครับ จำนวนสามหลอดนะครับ อ่าของลูกค้าก็จะมีนี่ด้วยครับปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับอยู่บนรถนะครับเนี่ยจะมีปั๊มน้ำอัตโนมัติอยู่นะครับนะฮะปั๊มน้ำอัตโนมัติอยู่ นะครับ นะฮะ อ่าตัวนี้ใช้งานนะครับหากเราเปิดโหลดเกินนะครับอินเวอร์เตอร์เขาจะตัดระบบการทำงานไปเลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดตัวปั๊มน้ำดูนะครับ เปิดตัวน้ำ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับกินไฟอยู่โดยประมาณอ่าเห็นไหมครับพอระบบฟังก์ชันนะครับการทำงานของเขามีการกินไฟเกินเห็นไหมครับเขาจะตัดไปแล้วเขาก็โชว์ฐานะขึ้นมาทำงานใหม่นะครับหากเขากินเกินไปเขาก็จะตัดครับ นะฮะโดยประมาณนี้นะครับ นะครับ อ่าพอถึงเวลานะครับอินเวอร์เตอร์เขาก็จะจ่ายไฟโดยประมาณ นะครับห้าวินาทีนะครับเขาก็จะจ่ายไฟออกมาใหม่นะครับเขาจะจ่ายไฟออกมาใหม่นะครับอ่าเห็นไหมครับ นะฮะคือตอนนี้ปั๊มน้ำนะครับกับ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยครับ ปั๊มน้ำก็โดยประมาณ สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ก็ประมาณแปดร้อยห้าสิบวัตต์ก็โหลดเกินนะครับหากเราเปิดพร้อมกันก็จะตัดนะครับ อ่าอยู่บนรถนะครับอยู่บนรถเราจะคำนวณจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับแล้วก็ เข้ามาตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับสามารถทำใหญ่ได้นะครับแต่แผงน้อยก็ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะทำใหญ่ขนาดนั้นนะครับเราจะทำให้มัน ตาม หลักเกณฑ์ก็คือ คิดจำนวนจากแผงได้หนึ่งแผงคำนวณไปอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับกับแบตเตอรี่นะครับโดยประมาณสองร้อยแอมป์นะครับ นะฮะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำฟังก์ชันไฮบริดนะครับ นะครับทำฟังก์ชันไฮบริดหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่ะตอนนี้ การน้ำร้อนร้อนแล้วนะครับการน้ำร้อนร้อนไปแล้วนะครับนะฮะนะฮะตอนนี้ทำงานได้จริงครับทำงานได้จริงนะครับการน้ำร้อนร้อนเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เราก็นะครับ อ่าปิดการน้ำร้อนไว้เพื่อใช้ชงกาแฟอะไรก็ได้ครับให้ลูกค้านะครับตัวนี้ร้อนร้อนนะครับร้อน นะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่อง อ่าดูดฝุ่นนะครับแปดร้อยห้าสิบวัตต์กันตอนนี้ต่อไฟแล้วนะครับต่อไฟนะครับต่อไฟ นะฮะ อ่าเราเปิดเลย ครับนี่เครื่องทำน้ำอุ่นแปดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นะฮะ กินโดยประมาณ สามจุดเจ็ด แอมป์นะครับนะฮะ นะครับกินที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด แอมป์ของระบบแบตเตอรี่นะครับนะฮะ นี่ครับแบตเตอรี่เนี่ยเรายังใช้งานโดยประมาณนี้เลยนะครับใช้งานได้ประมาณนี้นะครับอันนี้เราใช้ไฟหลักๆเป็นจากแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าจากแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้ไม่สามารถที่จะชาร์จได้นะครับ นะฮะใช้ไฟหลักๆจากแบตเตอรี่นะครับหากตอนกลางวันเราจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักก่อนอันดับที่สองจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ อันดับที่สองจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรานะครับปิดเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ปิดเครื่องดูดฝุ่นนะครับ อ่าปิดเครื่องดูดฝุ่นเสร็จแล้วอ่านี่ปั๊มน้ำนี่ครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ หากมีการใช้บนรถไฟฟ้าไออ่ารถฟุ้ดทรัคอย่างเงี้ยครับเราต้องรู้จักการบริหารไฟของโซลาร์เซลล์นะครับให้ได้นะครับนะฮะเพราะว่าเราผลิตไฟใช้เองนะครับโดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้าเลยนะครับอันนี้ผมก็เปิดนะครับระบบน้ำหมุนอัตโนมัตินะครับดูดน้ำออกจากนี้นะครับเข้าปั๊มแล้วก็ถ่ายทิ้งนะครับนี่ฮะ ก็สามารถที่จะล้าง ล้างได้หากอ่า อ่าคนขายของนะครับอ่าที่เขาไปขายของเขาก็จะเอาน้ำดีไว้ฝั่งด้านในนะครับใส่ถังไว้พอเวลาล้างเขาก็จะทิ้งลงไปหรือเอามาถังมาไว้อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นระบบของปั๊มน้ำก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบไฮบริดนะครับ คือทางเราดีไซน์ก็คือ หากลูกค้าไปในพื้นที่ที่มีการไฟฟ้านะครับ นะครับเราจะเสียบไฟจากการไฟฟ้านะครับเพื่อให้ระบบ เอ ที เอส สลับไฟการไฟฟ้าเข้ามาใช้ในรถทั้งคันโดยไม่ต้องมีการเปลี่ยนปลั๊กใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะพอสลับไฟ การไฟฟ้าเสร็จนะครับนะฮะตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ ตัวที่ยกขึ้นนะครับเขาจะชาร์จแบตภายในตัวเขานะครับเขาจะชาร์จแบตภายในตัวเขา นะครับโดยที่ในรถเนี่ยครับใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับพร้อมชาร์จแบตจาก การไฟฟ้าแล้วก็ชาร์จแบตจากแผงโซลาร์เซลล์ไปคู่กันนะครับ นะครับหากเราเดินทางไปโดยที่พื้นที่ไม่มีการไฟฟ้านะครับเราก็จะได้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมให้ทีมงานนะครับต่อไฟมาจากหน้าร้านนะครับ ต่อไฟมาจากหน้าร้านนู่นที่มองเห็นเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับนะฮะ ต่อไฟ ครับเข้ามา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 นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรง อ่า ข้างรถกันนะครับ นะอ่ารถคันนี้นะครับดีอ่าได้ทำ power plug นะครับนะฮะนี่ครับเสียบไว้ตรงนะฮะเสียบไว้ตรงข้างรถนะครับนี่ครับสามารถดึงออกถอดออกได้นะครับเนี่ยครับสามารถดึงออกถอดได้นะครับนะฮะ อ่านี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่านี่ครับสามารถดึงออกนะครับแล้วก็สามารถเสียบแล้วก็ดึงสายนะครับ ดึงสายตัวนี้ไปเก็บไว้นะครับ แล้วก็นะครับพอเวลาจะใช้งานนะครับเดี๋ยวให้น้องเสียบนะฮะ พอเวลาจะใช้งานนะครับ นะฮะเราก็จะเสียบเสร็จแล้วแล้วก็เอาสายตัวนี้ครับ อ่าสายตัวนี้ขอนะครับ วนมานี่นะครับตัวนี้ได้ไฟจาก อ่าหน้าร้านผมมานะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของ อ่า ไฟการไฟฟ้ากันนะครับ นะครับตอนนี้ผมเสียบมาแล้วนะครับระบบไฟเข้าไปแล้วนะครับ อ่า อ่านะครับนะครับสลับไฟนะครับน่ะเห็นไหมครับเราจะสลับไฟใช้การไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ใช้ไฟจากการไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ นะครับไฟจากการไฟฟ้าที่มานะครับก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับนะฮะ นะฮะ ถ้าไม่มีไฟจากการไฟฟ้านะครับ นี่ครับ อันนี้ไฟไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟจากโซโซลาร์เซลล์นะครับก็จะโชว์อ่าโวลต์อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามโวลต์นะครับนะฮะ นะครับเดี๋ยวโชว์ไฟจากการไฟฟ้านะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอ พี เอส เขาสลับนะครับอันนี้พร้อมชาร์จนะครับชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับเข้าแบตนะครับ นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอตัว จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากใครสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ ไอ ดี Line ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ไอ ดี Line ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับสำหรับวันนี้ Top Solar Cell นะครับขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากฝนตกนะครับนะฮะหากใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผ่านช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ